วิดีโอชุดนี้มาตอบคำถามนะครับ เข้าฮอสได้ให้ชนะนะครับหงายเดินจากบนลงล่างนะครับ ตามรูปที่ผมให้ไปก่อนหน้านี้ทิ้งปริศนาไว้ว่า ถ้าเข้าฮอสได้ให้ชนะหงายเดินก่อนหงายเดินจากบนลงล่าง สรุปแล้ววิดีโอชุดนี้จะเข้าฮอสได้หรือเปล่าไปติดตามชมครับผม สวัสดีครับมาเฉลยนะครับมาเฉลย คำถามที่ถามไว้นะครับว่า หงายเดินก่อนจากบนลงล่าง หงายเข้าฮอสได้ให้ชนะนะครับหงายเดินก่อนเนาะตามรูปหลายๆท่านก็ตอบมาว่า เดินนี้แล้วเข้าฮอสได้หลายๆท่านก็ตอบมาว่ายังไงกลตัวนี้ก็เข้าฮอสไม่ได้นะครับอันนี้ กลนี้เป็นกลเก่านะก่อนอื่นเป็นกลเก่านะครับ แต่เอานำมาเล่นเพื่อ สนุกสนานเฉยๆนะครับบางคนบอกว่ามานี้ปุ๊บแล้วก็เดินมาเข้าฮอสเรื่องอะไรจะเข้าไม่ได้ก็เข้าได้แล้วนะครับแต่มันยังเข้าไม่ได้นะมันยังมีอีกจังหวะหนึ่ง เราก็เดินไปนี่ เราก็เดินให้กินนี่ เราก็กิน2อันนี้เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เดินมาตัวนี้ก็กินชนะไปเข้าไม่ได้นะครับจังหวะนี้เข้าไม่ได้นะจังหวะแรกนะครับ แต่บางท่านก็บอกว่า เดินมานี่ปุ๊บ ยังไม่ต้องเข้าตัวนี้ ในเมื่อตัวนี้มันมีปัญหา <coughs> มันโดนต่อ ก็ต่อมันก่อนเลย แล้วค่อยเดินเข้า ก็เข้าได้แล้วนี่ว่างั้นอันนี้คนส่งข้อความส่วนตัวมาหาผมเลยนะ ที่จริงเข้าไม่ได้นะครับก็คือเราฆ่าฮอสได้ตัวนี้ เราใช้ฮอสตัวนี้กิน กินแล้วก็กินนี่ <coughs> แต่ผมจะไม่กินนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะหยุดนะครับเกมมันจะหยุดก็คือเรา สรุปก็คือเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรากิน2ชนะ มานี่ มานี่เนาะทั้งมานี่แล้วก็ต่อก่อน ก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าโดนฆ่ากิน2เนาะทีนี้จบไป2แยกนะครับ ทีนี้ ถ้าเดินมานี่ล่ะก็กิน3อันนี้เข้าไม่ได้แน่ๆหรือถ้าเดินมานี่ก็กิน2อันนี้ก็เข้าไม่ได้แน่ๆก็ เข้ากินนี่เลยก็ได้ มานี่หลบนี่ก็ต่อ2 1 2เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะชนะเลย อันนี้ตามภาพเนาะอันนี้มานี่ เบียดนี่แล้วก็ต่อ2นะครับ แต่เราจะไม่ต่อเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันจะหยุดนะครับ อันนี้ก็ชนะไป ทีนี้ ถ้าเดินมานี่ล่ะเราก็จับกิน ถ้าเดินมานี่ ก็เข้ากินนี่ เดินมานี่ ก็ มา กักอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไม่ใช่มาอยู่แถวนี้ก่อนมานี่ไปนี่ มานี่ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดินมาจับกินนี่เนาะตัวนี้ปล่อยให้กินโทษที มานี่ไปนี่ มานี่ไปนี่โอเคโทษที มานี่ต่อนี่ เรียบร้อยนะครับพอดีผมเดินผิดจังหวะนิดนึง ถ้าเป็นกรณีที่เขาเดินมานี่แล้วเราจับกินแล้วเขาปล่อยให้กินนะ แล้วเขาเดินลงนี่เราก็ไปนี่มานี่ไปนี่เขาก็ต้องหนีใช่ไหมล่ะพอเขาหนีปุ๊บเราก็ปุ๊บต่อเรียบร้อยชนะ นะครับทีนี้อีกจังหวะหนึ่งมานี่ เราจับกินนี่ ทีนี้ไม่มานี่ปล่อยให้กินเลย แล้วก็เดินมานี่ อีกทีหนึ่ง เราก็ไปนี่นะครับถ้ามานี่ก็กินถ้ามานี่ก็กิน ถ้าต่อนี่ก็เข้าฮอตไม่ได้อยู่ดีนะครับ เราก็เข้าไปมานี่ก็กักไว้เรียบร้อยชนะ เรามานี่เนาะ ถ้าเขาต่อแล้วก็ต่ออีกไม่ชนะถ้ามานี่ล่ะ ถ้ามานี่ก็จับนี่นะครับ ถ้ามานี่ก็ กินนี่ อย่ากินผิดล่ะ <laughs> อย่ากินผิดเด็ดขาดนะครับ เข้านี่ปุ๊บถ้ามานี่ก็กินนี่ ถ้ามานี่ก็แพ้ สรุปคือเข้าไม่ได้สักแยกนะครับกลตัวนี้ที่ เขาเรียกว่ากลสนามหลวงนะครับก็คือเป็นหมากฮอตกลสนามหลวงเหมือนจะเข้าได้ ตรงนี้แหละ แต่เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าต่อตัวนี้ แล้วก็ต่อตัวนี้จังหวะนี้เข้าไม่ได้ส่วนใหญ่คนจะเดินจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้ส่วนใหญ่จะเดินจังหวะนี้นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่มักเดินก็คือ เดินให้กิน แล้วก็ต่อตัวนี้ก่อนแล้วค่อยเข้าฮอตก็โดนตัวนี้อยู่ดี โอเคนะครับเป็นว่าเข้าไม่ได้นะครับโอเคครับ